เอ่ย
ก็ขอความเมตตาพระอาจารย์อธิบายคำว่าสังขารในสายปฏิจจสมุปบาทค่ะ
เคยอธิบายไปแล้วอันนี้ต้องใช้เวลานานนิดหนึ่ง อาจจะไว้พรุ่งนี้ก็ได้นะ คือสังขารในปฏิจจสุบาทเนี่ย คือท่านใช้คำว่านามรูปนะ พอนามรูปปุ๊บจะแตกว่าเป็นนะรูปคืออะไรนามคืออะไร นะเวทนาสัญญา นะ แต่จะแทนที่จะพูดสังขารเพราะว่าขันธ์มีห้า นะขันธ์มันมีแค่นี้ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปไปแล้วหนึ่งเวทนาไปแล้วสัญญาไปแล้วแทนที่จะตรัสสังขารตรัสว่าเจตนาผัสสะมนสิการ นะ งั้นตัวเจตนาผัสสะมนสิการเป็นการแตก สังขารออกไปว่าสังขารมีอะไรบ้าง นะ งั้นสังขารในตรงนี้คือกำลังจะเป็นผัสสะ เพราะผัสสะสำเร็จรูปอยู่ข้างล่าง ผัสสะสำเร็จแล้วถึงจะเกิดเวทนาแต่ตรงนี้กำลังจะเป็นผัสสะ นะ อ้าวตั้งใจฟังดีๆที่จะนี่อธิบายยังไปสนใจคนโน้นคนนี้อยู่นี่เห็นไหม แล้วคนนี่ที่มาทำให้คนอื่นเนี่ยเบนความสนใจจากธรรมะในโยมใช้ไม่ได้นะ จำไว้ ไม่เคารพในสมาธิไม่เคารพในการฟังธรรม นะโยมจะนั่งนี่ที่นั่งต้องเยอะต้องแยะพระเจ้าจึงบอกว่านั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งไม่ใช่เวลาโยมจะมานั่งโยมก็เบียดคนอื่นให้เขาซึ่งกำลังฟังธรรมและกำลังเป็นคนถามและกำลังตั้งใจต้องมาเสียสมาธิเพราะเรา นี่แหละความไม่เคารพในสมาธิความไม่เคารพในธรรมเข้าใจไหม แล้วเวลาโยมสงสัยไม่เคารพในสมาธิไม่เคารพในธรรมเป็นยังไงนี่แหละตัวอย่าง เวลาเจอแล้วบางทีก็อยากจะบอกเลยเพราะบางทีก็นึกกันไม่ออกว่าเอ๊ะ มันเป็นยังไง ที่นั่งมีต้องเยอะโยมไม่นั่งต้องมาเบียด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 นะให้เขาเคลื่อนไม่ใช่เวลาเราจะไปนั่งที่ไหนดูซะก่อนเทวดาจะไปภิกขุจะไปเดินวนก่อนเดินดูดูเอ๊ะตรงไหน พระเจ้าจึงมีคำว่านั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ที่เหมาะสมเข้าใจไหมและต้องไม่ทำให้คนอื่นกระทบกระเทือนเข้าใจไหม ไม่ใช่การมาของเราคนอื่นแตกคือรึบไปหมดเลย <laughs> นะฝึกไว้โยมนี่เป็นความละเอียดเป็นความละเอียดที่มาจากจิตเลยเข้าใจไหมงั้นถ้าเราไม่ดูในจิตเนี่ย เราจะไม่ได้ตรงนี้ และนี่พอลงลึกไปนี่คือการเบียดเบียน เบียดเบียนผู้อื่น เห็นนะเบียดเบียนผู้อื่นเราจะต้องไม่เบียดเบียน อย่างเวลาเราไปในวัดสายปฏิบัติต่างๆเวลาเขานั่งสมาธิกันอยู่โอ้เราจะค่อยๆย่องไปไม่ให้มีเสียงนะเดินต้องเบากลิบ ข้าวของในย่ามเนี่ยไม่มีพวกพระใหม่จะเดินก้องแก้งก้องแก้งแก้วน้ำช้อนกระทบกันเสียงดังมาแต่ไกลเลย ไม่มีเขาจะเอากระดาษหรือเอาผ้าเนี่ยพันช้อนไม่ให้กระทบกับแก้ว นะ แก้วจะกระทบอะไรก็ผ้าหุ้มพันจะไม่มีเสียงก็เดินมานะ มาสังเกตพอช่วงแต่ก่อนเราไปเนี่ยเรานั่งสมาธิ มายังไม่มีคน ลืมตามาอีกทีเอ้านั่งกันเต็มแล้วมาเมื่อไหร่ไม่รู้เงียบกิ๊บเลยแต่ละคนมาแบบเงียบเงียบเงียบเข้ามาเพื่อไม่ให้รบกวนสมาธิของผู้เก่าผู้เดิมที่เขาทำมาอยู่ก่อนเข้าใจไหม แม้แต่การจะประกาศอะไรเนี่ย นะ แล้วโยมกำลังนั่งฟังอยู่เนี่ย อาตมาไม่ให้ประกาศนะ ต้องคอขาดบาดตายจริงๆนะ จะมาประกาศนี่ต้องมาก่อนใครอะไรยังไงเหตุผลยังไงด่วนหรือไม่ด่วน ต้องเวลานี้ไหมเพราะมันกระเทือนต่อการที่โยมกำลังกระทำกิจเนื่องด้วยการฟัง กระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นผูสูตร นะถ้ามันจะตายนะขับรถไปเวลานี้มันก็ตาย ไม่ต้องห่วงหรอกถ้าเราคิดขนาดนั้นนะแต่ถ้าจะรอดมันก็รอดอย่างเนี้ย นั้นถ้าไม่ คอขาดบาดตายจริงรอนิดนึงได้ไหมให้มันจบอย่างน้อยจบไปขั้นหนึ่งก่อน นะ แล้วก็ค่อยจะประกาศอะไรก็ประกาศอย่างเนี้ย เนี่ยเราต้องมีความละเอียดขนาดนี้อยู่ นะฉะนั้น การกระทำอะไรต่ออะไรเนี่ยเราจะพิจารณาถึง ประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักก่อนและเป็นประโยชน์ที่พระพุทธเจ้าพูดถึงเอาไว้ น้ำหนักอะไรเป็นน้ำหนักใหญ่ น้ำหนักของการฟังสุตตะของการทำสมาธิ คนกำลังใคร่ควรทำนะ การแสดงธรรมเหมือนกันเวลาแสดงธรรมมีก็ยุกยิกจุกจิกตรงโน้นตรงนี้ คนแสดงธรรมเสียสมาธิเข้าใจไหม แต่คนไม่เคยแสดงธรรมมองไม่ออกมองไม่เป็น นะ คนนั่งฟังธรรมะเหมือนกันคนนั่งฟังธรรมะกำลังมีสมาธิกำลังจดจ่อ กำลังเข้าใจธรรมะอะไรไอ้นี่มาสะกิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปละเลยไม่รู้เรื่องเลย คุณกำลังขวางการบรรลุธรรมของเขาการเข้าใจธรรมะของเขาเนี่ยใช่ไหม เพราะสำคัญมากถ้าเราเคารพในการ แสดงธรรมเคารพในการฟังธรรมะเคารพในสมาธิเคารพในสิกขาโอ้ทุกอย่างมันจะเรียบร้อยเราจะปราณีตในจิตเข้าใจไหมในจิตเราจะทำอะไรเราจะมีความระมัดระวังนั่นแหละคือสติ มันก็จะโยงมาเรื่องของสติ นะเรื่องของความเป็นกุศลอกุศลเข้าใจไหม อย่าว่าอาตมาเลยนะ <laughs> มันเป็นจังหวะสอนก็สอนไปโยมนะ เดี๋ยวจะว่าอาตมาดุอีกนะ พยายามจะไม่ค่อยดุไม่ค่อยพูด ใช่ก็ต้องฟังพระสูตรเราจะขนาบแล้วขนาบอีกไม่มีหยุด เราจะชี้โทษแล้วชี้โทษอีกไม่มีหยุดผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจะทนอยู่ได้ นั้นโยมต้องทนจริงๆนะ ต้องมีมรรคผลเป็นแก่นสาร
พระอาจารย์
ต้องทน
พระอาจารย์คะ